สวัสดีครับหมอกรโซเมโกะนะครับเป็น otolaryngologist ครับสำหรับวันนี้หมอก็จะมาพูดเรื่องของเครื่องตัดกระดูกหรือว่าเครื่องกรอกระดูกที่คลินิกเราใช้ครับ เครื่องกรอกระดูกจริงๆมันเป็นเครื่องที่กระแทกมากกว่าครับมันเป็นการทำให้กระดูกมันแตกเพื่อที่จะใช้ในการตัดเรามาใช้ตัดแทนพวกสิ่วแล้วก็อาจจะเอามาใช้ในการทำให้ผิวมันเรียบมากขึ้นแทนการตะไบ เคสแบบไหนที่ใช้เครื่องกรอกระดูกส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเคสที่มีฮัมกว้างมีฮัมสูงหรือว่ากระดูกเป็นส่วนที่เอียงนะครับแล้วอยากจะให้มันตรงมากขึ้นอันนี้เราก็จะใช้ตัวเครื่องกรอแทนที่จะใช้สิ่วครับ ข้อดีของเครื่องกรอก็คือตัดกระดูกได้แม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วก็จะช่วยให้มันไม่ค่อยบวมช้ำคือมันไม่ตัดผ่านเนื้อเยื่อทำให้เนื้อเยื่อมันบาดเจ็บน้อยกว่า ถ้าไม่มีเครื่องกรอกระดูกก็ยังสามารถที่จะใช้สิ่วแล้วก็ตะไบเหมือนเดิมได้ครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมาตอบคำถามในคลิปถัดไปครับ